ไอ้คนทวิตแกก็ทวิตให้มันดีๆหน่อยว่าแกทวิตมาแกล้งเขา ก็เดี๋ยวรอตรงนี้นะครับดูฮะบรรยากาศ Beauty Shot นะครับจากทีมงาน V6 Production ครับเขาไม่กลัวฝนนะฮะเขาสามารถอยู่กับฝนได้นะฮะ
ครับ
พวกนี้ทำอะไรเขาไม่ได้ฮะ นะดูฮะนั่งอยู่นั่นนะ น่าสงสารเขาเนอะ ฝนตกก็นั่งอยู่บนนั่งร้านนะเพื่อจะทำถ่ายทอดให้เราดูไง
ไม่ แล้วที่นั่งสามคนนั้นก็คือ
ครับ
ก็เราพากอยู่อย่างนี้กี่ชั่วโมงเขาก็อยู่บนนั่งร้านตามเวลานั้นนะครับ
ใช่
ก็อยู่กับพวกเราเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ฝนตกมั่งอะไรมั่งโอ้
โอ้โหแต่ละคนฮะ เขาเท่ามาทักทายนะครับเขาบอกว่านครสวรรค์นะครับฝนตกทั้งคืนนะครับคุณชายวุฒิพัฒน์นะครับหรือเจ้าโต๊ะกลางก็บอกสวัสดีพี่ชายพี่ป๊อปแล้วน้าหนุน
อ๋อคุณใจโต๊ะกลางเหรอ่ะ
โต๊ะกลางเองอะนะเบาได้เบาบอกก่อนนะนี่ฝนนะเว้ยเฮ้ยเมื่อวานนี่แหม
เฮ้ยแต่เมื่อ วานต้องชมโต๊ะกลางนะเมื่อวานโต๊ะกลางแบบ
ขับดีขับดี
แม่นมากคือเมื่อวานเปรียบมากอ่ะพูดตรงๆ
ขับดี ลนน้อยหน่อย แหม <laughs> สนามนั้นแม่งที่หนึ่งตลอดเลยพอสองรอบปุ๊บปุ๊บหมดเลย
เมื่อวานนี้เดินดูโต๊ะกลางไปก็นั่งกลัวไป แล้วไม่กล้าพูดไง
ครับ อ๋อ มีแฟนคลับจากช่างเก่งนครสวรรค์ครับพี่บังครับเขาบอกว่าอยากได้สติกเกอร์ Racing Car Thailand สัก2แผ่นครับนี่เลยฮะเดี๋ยวเข้าไปในเพจเลยฮะคุณช่างเก่งนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวไปติดต่อทางเพจ Racing Car Thailand Channel เลยนะ
ครับผม
นี่คุณแฟนพันธุ์แท้มากเลยนะดูดิฝนฟ้าตกคุณก็ไม่ไปไหนนะต้มมาม่านั่งต้มดูอยู่เนี่ยลุงผมรู้
ปอออโตโมทีฟมาครับสวัสดีครับพี่ป๊อปนหนุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปอหมูกระโจก
ครับผม พี่ปอไข่คู่
พี่ ปอไข่คู่พี่ปออินเลิฟ
ปอเกซิ่ง
ปอ ปอเกียร์ซิ่ง
ปออโตโมทีฟ
เอาพอยังอ่ะปอเอาอะไรอีกเอาปอเอาปอ
เอาอะไรอีกพี่ปอเอาอะไรอีก
เอาให้หมดสวัสดีครับคุณมงคลคำสูงครับคุณมงคลคำสูงหรือเอกเมจิกโปรช็อปบอกว่าเรืออยู่ไหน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 
ทางบ้านสวนเลยมินิเอาพายไหม
ทุกคนนะฮะตอนนี้เริ่มเปลี่ยนจากพวงมาลัยเป็นไม้พายแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเอามาทำไมโอ้นดุนโอ้โหเอาไม้พายมาทำไมเรา
ฮะ ปอบอกเดี๋ยวไปปักตะไคร้ให้ครับ
ปอฮะ
ไม่เป็นไรครับ
สิ่งที่ดีที่สุดปอช่วยอยู่เฉยๆฮะ นะครับปอวรากรพูนเพิ่มครับเรื่องที่ดีที่สุดของปอที่จะช่วยได้สนามนี้ปออยู่เฉยๆฮะ นะฮะอย่าหาทำนะฮะ โอ้ยนักแข่งผมแม่งแต่ละคนนี่นะเป็นคนอารมณ์ดีจริงๆนะ
น่ารักนะแต่ละคนเนี่ย
อารมณ์ดีทุกคนเลยนะวันๆนี้เดินไปพิษนี่ไม่ทำอะไรนะยืนหัวเราะอยู่หน้าพิษ
อารมณ์ดีเหรอฮะ
<laughs> อารมณ์ดี
อ๋อนึกว่าเติมมาเต็มลำ
ฮะ อารมณ์ดีทุกคนอ่ะ
เอ
วินี่แฟน้ผมมาแล้วโอ้โหนี่สาวจากโตโยต้าครับโอ้โหเธอแล้วก็นิโตะนะครับเลสซิ่งโปรฟมาร์ครับโอ้โห
ย
สวยทั้งคู่เลยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้โหผู้กำกับภาพผมแม่งนั่งร้องโอ้โหโอ้โหใหญ่เลยเว้ย
ทีม
น้องครับ
ครับ
ระวังนะฮะ
ฮะ
ยืนกับตากล้องนะฮะเจองูเจอตากล้องให้ตีละ
ครับ
ตีตากล้องฮะบอกไว้เลยฮะ
ติ แต่ถ้าเจอตากล้องกับเจอพี่ป๊อปอะฮะ
ตีตากล้องอีกเช่นกันนะ เจอผมก็เจอน้าหนุนตีน้าหนุนนะฮะจะตีผมนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
แหมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับไม่ว่าจะเป็นยางโตโยต้านะครับ
ครับ
แชปเลอร์ชิ้นส่วนยางยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันครับรถยนต์อีซูซุครับ 3K แบตเตอรี่นะครับ White Automotive Liquid ครับ PTT Lubricant ครับ BRC Racing Cut ครับ Akana CarbonWizard ครับ Nitto Racing Performance ครับ ECU Shop ผ้าเบรก Nexter นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ
อ่ะเดี๋ยวแจ้งถึงทีมแข่งทุกทีมนะครับแจ้งถึงทีมแข่งทุกทีมนะครับประกาศล่าสุดจากกรรมการควบคุมการแข่งขันนะครับนับตั้งแต่รุ่นนี้เป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เราจะ warm up lap 2รอบนะครับเราจะ warm up lap 2รอบและลดรอบการแข่งขันลง1รอบครับ ในทุกรุ่นนะฮะ
รุ่นนี้รุ่นเดียวรุ่นนี้รุ่นเดียวรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับรุ่นนี้ก่อน
โดยเราจะเริ่มต้นจากรุ่นนี้ก่อน ก็คือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือการเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้นะครับ
ครับผม
รุ่นนี้ก็พี่น้องนักแข่งครับได้ยินแล้วนะทีมงานฝากบอกพี่น้องนักแข่งด้วยนะ Formation Lap 2 รอบนะครับลดรอบการแข่งขัน1รอบนะครับจาก6ใช่ไหมฮะรอบเนี้ยก็เหลือแค่5รอบการแข่งขัน
ครับ 6 ครับ
นะครับตามนั้นนะครับ โอ้โหแต่ละคนครับพอเห็นถ่าย สาวๆจากโตโยต้าแล้วก็สาวๆจากนิโตะนะครับ
ฮะ
พวกเขาก็เปลี่ยนใจรักกันเลยฮะเขารักคนง่ายกันมากเลยฮะ
เดี๋ยวขอแคปคอมเมนต์นี้เก็บไว้ได้ไหมฮะเจ้าปอบอกรักสาวโตโยไทย
<laughs> พอระวังหัวแตกอะ
รับประกันเนอะไม่แน่ๆ
ฮะ ตอนนี้ทีมแข่งหลายๆทีมได้ถือไม้พายลงไปในสนามกันแล้วนะครับ
เอาไปทำมะเขือดองอะไรล่ะครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับกลางร่มฮะกลางร่มฮะ ตกแบบนี้ไม่ต้องถามว่าหมุนกี่รอบครับรู้แค่เวียนหัวครับเจ้าโต๊ะกลางบอกครับคุณชายวุฒิพัฒน์จากแชปเลอร์ฮะ
เวียนหัว ครับ
อารมณ์ดีคนหนึ่งครับอุ้ย คุณเห็นสีเขียวๆนั่นไหม R8 R8
กาก้าป่ะ
R8 R8 รู้สึกจะขับโดย ภาสกรแย้มเกตหอม
อ๋อตองนี่ว่า
ตองนี่ว่า นะครับจาก TBR
ครับ
ทีม A ทีมนะครับ ปิ๊กปิ๊กทีม อันตรายที่สุดแล้วคนหลังอ่ะ
โอ้โหดู F2 ครับ
โอ้โหนี่ฮะเป็นไงฮะนี่ฮะแยกอโศกยังคงมีน้ำขังอยู่นะครับเพื่อนๆที่ชมอยู่ในทางบ้านนะฮะ เวลาขับรถมาแยกอโศกใช้ความระมัดระวังนะครับ
ครับ
ใน S1 นั่นเองนะฮะ โอ้คนแรกนี่ไม่ใช่ใครเลยฮะคันแรกนี่ที่เข้ามาเนี่ยสายแฟชั่นสตรีทเนี่ย
สีรถอย่างนี้แน่นอนครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเซเว่นสตรีทครับ
นะเจ้าเบนซ์นะประพลนะเบนซ์อ่างแตก <laughs> เบนซ์ติดอ่าง
อ๋อติดอ่างนี่คือพูดติดอ่างใช่ไหม
เพื่อนเขาพูดมา พูดติดอ่างจริงๆพูดติดอ่าง วันๆไม่พูดอะไรตื่นลืมตามาอ่าง
อ้าวใจเย็น โอ้ยท่านผู้ชมก็ไม่ได้ชมแรลลี่ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
โอ้โห ที่คุณเห็นอยู่นี่คือ WRC นะครับ
<laughs> Water Splash
โอ้โห
โอ้แล้วสุดยอดกล้องจริงนะ
และกล้องก็จับได้พอดีด้วยนะโอ้ยต้องชมคน
เป๊ะ
switcher ฮะ
ไวจริงๆนะ
โอ้เก่งมากครับเอานี่นะฮะนี่คืออุปกรณ์เสริมนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นของแต่งของทุกคนนะฮะที่ต้องมีนะฮะ
คือเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ภาคบังคับครับ
เหรอฮะ
cable tie duct tape
ครับผม ครับผม
ทุกทีมต้องมีฮะ
ถูกต้องครับไม่มีนี่เชยเลยนะ
เพราะ ไม่มีรถทั้งคันยึดอยู่ได้ก็ไอ้ duct ด้วย duct tape ก็เคยมี
Duct tape duct tape
มาแล้วครับ
ใช่ครับ นะครับนี่ครับทีมงานจากPTT Lubricant นะครับดูแลอยู่นะครับคันแรกก็คือ ประพลจันยาศักดิ์นั่นเองครับหรือเจ้าเบนซ์ นะฮะเซเว่นสตรีท
ครับ
ขับดีขึ้นเบนซ์เนี่ยผมได้ข่าวมาว่าเบนซ์นี่เล่น รถบังคับด้วย
อ๋อ
และเก่งมากด้วย
อ๋อ
เขาเล่นกับ เพื่อนผมอีกคนหนึ่ง
ครับ
ตาโจอี้ไกเลอร์
ไก่เลิกเกสองคำมานะ
นี่แหละไอ้แชมป์จิมคาน่าไอ้
อ๋อ โจอี้ไข่เจียวมานะ
โจอี้ไข่เจียวรถซิ่งนั่นแหละ เขาเล่นอยู่ด้วยกันน่ะ
ครับผม อ่ะตอนนี้เดี๋ยวรถทุกคันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในรุ่นนี้นะครับ warm up lap 2รอบลดรอบการแข่งขันลง1รอบนะครับ
ครับ
จนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
ตามนี้นะจ๊ะ
ครับ
Water Splash ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะนี่คนนี้นี่รักครอบครัวโปรดดูสังเกตฝากระโปรงหน้าเขา เขาจะติดรูปครอบครัวไว้ดูบนฝากระโปรงครับนั่นแหละฮะ
ครับ
รูปลูกเมียเขาแปะอยู่ตรงนั้นเนี่ยซอโซ่เค้กคาเฟ่เนี่ย
ครับ
127เนี่ยคชาพันธ์แสนงามเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยโอ้โหผมยังบอกเลยโหคุณแม่งสุดยอดเลย
ครับ
นะยังไงครับ ร้านลงร้านแรปมีเยอะแยะแล้วและใครสนใจที่จะทำที่ไหนก็ลองติดต่อดูนะ
นะจ๊ะ อ่ะมาดูกิจสตาร์ทลำดับที่1ครับจากเซเว่นสตรีทครับหมายเลข54ประพลจันยาศักดิ์ครับ
เบนซ์สู้ๆเบนซ์เซเว่นสตรีทสุดยอดเลยประพลนะไปเบนซ์ขับระวังนะระวังนะฝนนะ
ผม บอกแจ้งถึงทุกท่านด้วยนะครับ การแข่งขันในสภาพทางฝนนะครับ ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ก็ทางในสนามทางพี่บังฝากบอกทุกคนนะครับใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับกริสตาร์ทอันดับที่2ครับ180มานพจิตธรรมวราพรครับตายบางมดตายหม้อน้ำตายงานเชื่อมต้องคนนี้ครับ
ครับพี่ต่ายครับ Formation Lap 2รอบนะครับพี่2รอบนะครับ Formation Lap 2รอบนะครับพี่น้องนักแข่งครับรุ่นนี้นะครับ Formation Lap 2รอบนะ
ครับผม grid start ลำดับที่3ครับหมายเลข130จากผลิตภัณฑ์ไวส์ครับเพราะรักรถจึงไว้ใจกิติรัตน์คดมหิตครับ
คุณโน้ตไว้นั่นเองครับคุณโน้ตสู้ๆนะครับอย่าไปแยกอโศกกับเขานะครับระวังน้ำนะแยกอโศกให้ดีนะฮะ
และขยับกันไปต่อเนื่องเลย
โอ้โห
grid start ลำดับที่4ครับจาก TBR ครับรถหมายเลข104
ครับ ครับ ไม่ใช่ใครครับรุ่นน้องผมเองครับภัคพลเดชธำรงวัฒน์ครับกาก้าสู้ๆ TBR ทีมส่งเข้าประกวดปิ๊กปิ๊กส่งเข้าประกวด ฟักแฟงส่งเข้าประกวดน้องเฟิร์นส่งเข้าประกวด นะครับ และต่อไปครับคันนี้นี่แหละครับนี่แหละครับไม่ธรรมดาครับนี่ฮะนี่ครับพี่ปิ๊ก TBR และคนนี้ครับภาสกรแย้มเกตหอมตองนี่หว่าตองนี่หว่า
ต้อง
A ทีมแล้วก็ TBR ส่งเข้าประกวดครับ
ทางฝนเนี่ยทางถนัดตองนะ
เหรอ
สมัยโกคาร์ทเนี่ย เรื่องฝนนี่เป็นเรื่องปกติธรรมชาติและนี่ครับ
นี่
แชมป์ในรุ่นที่แล้วครับอรุณปั้นโต
สิ อรุณ สุดยอดมากเลยอรุณ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนายค่อยๆไปนะ เมื่อกี้เขาขับจนได้ที่หนึ่งอ่ะคิดดูดิ
ไล่ขึ้นมาดีด้วยนะไม่ธรรมดานะ
ไล่เก่งไล่เก่ง มาละมาละมาละ
จะไปถึงกิจที่7
รถครอบครัวเห็นไหมไม่เห็นแหมเสียดายจริงๆอ่ะนะ
อ่ะยาวไปเลยแล้วกันครับตอนนี้ครับกิจสตาร์ทระดับที่7ครับหมายเลข127ครับ127นี่คชาพันธ์แสนงามกิจสตาร์ทระดับที่8ครับหมายเลข89นะครับสหรัฐกัวนามนเจ้าฟรองครับ แล้วก็จากผลิตภัณฑ์ X Plus นะฮะกิจสตาร์ทระดับที่9หมายเลข33ฤทธิไกรขำหานกิจสตาร์ทระดับที่10ครับหมายเลข192กิจประหยัดทรัพย์ กิจสตาร์ทระดับที่11ครับ106วิชัยสินสถานวินัยสินสถานครับ กิจสตาร์ทระดับที่12 189อัธพลพ่วงฟัก กิจสตาร์ทระดับที่13ครับหมายเลข90สุภวัฒน์เชื้อพลายเวทกิจสตาร์ทระดับที่14ครับ103ชลาวุฒิชัยโกศล กิจสตาร์ทระดับที่15ครับ14ครับนพพลปานศรี กิจสตาร์ทระดับที่16หมายเลข63ครับรุตโสมนัส กิจสตาร์ทระดับที่17ครับหมายเลข151เอกศักดิ์นุสายรำครับนี่จากบุรีรัมย์ครับกิจสตาร์ทระดับที่18ครับหมายเลข137ธนพลกมลศรี กิจสตาร์ทลำดับที่19หมายเลข82นิรันดร์ประหยัดทรัพย์กิจสตาร์ทลำดับที่20ครับ158 ไมเคิลสปิงแมนครับ
โอ้โห ไมเคิลสปิกเกอร์แมน
กิจสตาร์ทลำดับที่21ครับ68อำนาจสิริพงษ์วุฒิ
ครับ
กิจสตาร์ทลำดับที่22ครับพงศรันจันเปล่งครับกิจสตาร์ทลำดับที่23ครับ174พงศกรปอมขุนทศ
ครับ
กิจสตาร์ทลำดับที่24 193กนกพลโอราริกพันธ์ครับ
ครับ
กิจสตาร์ทลำดับที่25ครับหมายเลข15สรวิทย์สมหมายกิจ26ครับหมายเลข9ครับนันยาฟุ้งสกุล
ครับ
กิจ27หมายเลข97ปกรณ์มณีรัตน์กิจ28 101ครับเจ้าจรครับบวรวิทย์ไกรรอด
อืม
29หมายเลข194ครับวิบูลย์พลดื้อและกิจสตาร์ทลำดับที่30หมายเลข153ธีรศักดิ์น้อยสับผู้ครับ
ครับกี่คันเนี่ย
30 ครับ
โอ้โห30 คัน โอ้โหเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวดูนะ ก็เราจะ formation lap ด้วยกัน2 รอบนะครับแล้วก็ลดรอบการแข่งขันลงไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องนักแข่งใช้ความระมัดระวังครับระมัดระวังนิดนึงนะฮะ
สองรอบ ครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับบริเวณริม pit wall นะครับห้ามกางร่มบริเวณริม pit wall ทั้งหมดทั้งแนวนะครับ
ก็ มันออกไปไม่ได้ก็มาอยู่ดูไลฟ์สดในพิทเอานะครับ
รุ่นนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อนี่ขับโดยเบอร์9เนี่ยจริงๆเขาจะมีนักขับ2คนก็มีคุณนกขับแล้วก็คุณนกอีกคนหนึ่งขับ
ครับ ครับผม
เขาคือนกฮะ นกผู้หญิงนกผู้ชาย
หญิงใช่
เขามีนกหญิงนกชาย นะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับการแข่งขันในรุ่นของ Special Car Club ครับรุ่นนี้จัดโดยอาร์มคอนเฟิร์มครับณัฐสรทิพยานนท์ คนนี้นี่ก็จัดหลายรุ่นเหลือเกินจัดบางทีงงครับตัวเองรุ่นอะไรเนาะตอนนี้งงไปหมดครับ
ชิวๆบางใหญ่ร้านชิวๆบางใหญ่เขาถามว่าคอแห้งเปล่าครับพี่นักพากย์
อ๋อ
คอแห้งมากนะครับ ใครบ้างเนี่ยผมอ่านให้ทูนไบออฟนะครับบอกว่ากระบะกี่โมงครับ ช่วงบ่ายๆครับช่วงบ่ายๆใช่ครับเยอะครับ
ครับ กระเป๋าวันนี้5รุ่นนะฮะ
แชร์แล้วครับโอ้เมืองทุ่งสงชัดเจนสวัสดีครับคุณสุชาติเกิดบัวเพชรครับโอ้โหขอบคุณนะฮะ
อ่ะพี่ทักทายชาวพี่ป๊อปทักทายชาวทุ่งสงหน่อยครับ
สวัสดีกับพี่น้องเจ้าทุ่งดงนะสวัสดีกับไก่ทอดหาดใหญ่ให้ผมด้วยนะ
เดี๋ยว
ทุ่งสงมันนครศรีไม่เหรอวะ
ทุ่งสงมนคร
ผมไปไห
หาดใหญ่
ว้ผมไปไหว้ไข่มา สิชน
ครับ
นครศรีธรรมราช
นครศรีนี่อีกอย่างหนึ่งที่อร่อยก็คืออาหารทะเลฮะ
เหรอครับ
นครศรีธรรมราชเนี่ยตอนนั้นเคยไปนครศรีธรรมราชตอนนั้นไปเยี่ยมในหัว
เหรอฮะ ครับ
อาหารทะเลนี่แบบ
ครับ
สุดจัดประหลัด
พัทยาอาหารทะเลก็อร่อยมานะ
บรรยากาศอาหารทะเลก็อร่อยอันนี้เรื่องจริงอะไรที่อยู่ริมทะเลครับอร่อยหมดนะฮะแต่จริงๆแล้วบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโชคดีครับอยู่ตรงไหนอาหารก็อร่อย
ครับ ครับ
นะครับ
อาหารอร่อยที่สุดอยู่ตรงไหนรู้ป่ะ
ตรงไหนครับ
อยู่ในปากครับ
ขอบคุณครับ
ถ้ามันอยู่ข้างนอกเราก็ไม่อร่อยหรอกครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าอยู่ในปากอร่อยทุกอย่างนะครับ
แหมวะช่างหน้ากระโดดกัดคอจริง เอาละครับตอนนี้เข้าสู่ในช่วงของการ warm up ในรอบที่2เพื่อเตรียมเข้าสู่ช่วงของ formation ครับ
เพื่อนๆได้ยินเสียงสูดลมหายใจของน้าหนุนไหมฮะ
เหนื่อยครับช่วงนี้
เขาลมจะกินแล้วครับภาคทั้งวันนะเมื่อวานนี้นั่งน้าหนุนแม่งกูผมไม่โคตรสงสารเลยอ่านชื่อเยอะชิบเป่งอ่ะ รายชื่อแล้วแข่งเยอะจริงๆนะครับเรียกว่า
ก็
พี่น้องชาว Racing Car Thailand ของเราเนี่ยฮะ
ครับผม
อยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะครับและนักแข่งทุกคนเนี่ยแบบโอ้โหมาการตอบรับดูดิเพี
ครับ ใช่
ยบเลย
และที่สำคัญครับอย่างที่บอกแล้วครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนที่จะต้องชิงแล้วต้องหาไว้ได้ก็คือตั๋วไปบุรีรัมย์
ทำไมฮะใครทำหล่นนะ
ก็คืออย่าง ต้องแข่งอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างน้อย minimum อ่ะสองสนาม
อ๋อ
สองสนามเพื่อที่จะคว้าตั๋วที่จะไปทำการแข่งขันที่บุรีรัมย์
จะไปแข่งที่นู่นเนาะ
ใช่ครับ
โมโตจีพงโมโตจีพีเข้ามานะปีหน้านะเขากลับมาแล้วนะ
ใช่ปีโนจีพีปีหน้ามาเดือนตุลา
ครับ ใช่
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ
ใช่ครับคุณชาชิเลืองภูลครับบอก FC ผู้บรรยายครับ
ขอบคุณครับ
Thank you very much
ครับผม แซง
เดี๋ยวคุณดูนะในนี้มีไมเคิลสปิเกอร์แมนนะ
ครับ
ไมเคิลสปิเกอร์แมนเนี่ยเขาใช้รถมิล่าซึ่งเขาแก๊งเดียวกับพี่เอิร์ก นะครับพี่เอิร์กวัชรปณิต
มีล่า100 กว่าม้าครับขนาดนั้นนะครับ
มิล่า แรงนะ
แรงมากครับ
จิ๋วแจ๋วนะฮะ
คนอะไรซื้อได้
คุณเห็นคนสุดท้ายเขาไหมฮะ
ครับ
เห็นคันขาวๆเมื่อกี้ไหมฮะโปตอนในตำนานของทุกคนนะฮะปกรณ์มณีรัตน์นะฮะจากเก่งเซอร์วิสเดี๋ยวดูเนี่ยนี่โปตอนเนี่ยวิ่งผ่านวิ่งคู่ไปกับซีเอ็นลูปเนี่ย
อ๋อ
ซีลูฟนี่คือคุณนกหญิงฮะ นะนกหญิงก็คือนายนาฟุ้งสุวรรณนะฮะ
ครับผม
อย่าไปส่งตกใจนะเอ๊ะเมื่อกี้อธิชัยชนะคตทำไมขับเลี้ยงแรงทำไมครั้งนี้ไม่อธิชัยชนะคตไปอยู่ท้ายไม่ใช่นะฮะ คือรถคันเดียวก็ขับสองคนนะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาขับแรงกว่าที่ชัยชนะคตทำไง
ร้องไห้ฮะ
<laughs>
นั่นนะฮะหมายเลข97เห็นไหมฮะนั่นนะฮะรถเขานะฮะโปรตอนในตำนานที่ทุกคนคอยเชียร์เขาอยู่ตอน E45 นะครับนี่ฮะ
ครับ
จากเก่งเซอร์วิสฮะเชกูฮะ โอ้โหแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลยฮะดูฮะคนนี้เขาไม่ยอมนอนพัทยานะ
ครับ
บ้านอยู่รามอินทราตื่นเช้าขับมาแข่งเสร็จขับกลับรามอินทราตื่นเช้าขับมาแข่งเสร็จกลับรามอินทราตื่นเช้าขับมาแข่งเสร็จกลับรามอินทรา
คนจริงนะครับขอบคุณ R72 ด้วยครับ FC พิธีกรขอเชียร์พิธีกรขอบคุณครับ
โอ้
ผลิตภัณฑ์เครื่องมือช่าง R7 นะ
ผลิตเครื่องมือผลิตภัณฑ์เครื่องมือช่าง R7 นะครับใครที่หาอยู่นะครับ
ครับ
หรือ
น้องโมนิกบอก AC Delco สู้ๆ
อ้าว โมนิก แล้วโมนิกใครขับอ่ะ ใครขับในนั้นอ่ะ
ไอ้นั่นประหยัดทรัพย์ไอ้คนหนึ่งกิจประหยัดทรัพย์
อ๋อกฤษประหยัดทรัพย์อ๋อโมนิกไปนู่นตกใจนึกว่าโมนิกขับเองพิมพ์เองมันว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยว พิมพ์ยังไงวะ
อ๋อโอเค
เอาละครับตอนนี้เข้าสู่ในช่วงของการจัดขบวนครับป้าย 2 by 2
ลดรอบนะฮะลดรอบนะครับจาก6เหลือ5นะครับ
ครับ
คุณชายุทธนะครับบอก FC กาก้า TBR FC จากกาก้า TBR ทีมนะครับ ยับลิทแมนนะครับบอกมิล่าแดง300 นะครับพี่โน้ตเบิร์ดไฟฟ้าซิ่งนะครับบอกพี่โน้ตสู้ๆครับเบิร์ด
ครับ
อะไรอะ
วัชรประนิตบอกแจ๊สเขียว146ขออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ดูจากลักษณะและตำแหน่งแล้วผมว่า
ครับ
เหนื่อย
ครับมีคนเชียร์จากวินทูเนอร์เขาบอกว่าเชียร์เกี๊ยวกลการ เชียร์ต่อสายใหม่
ต่อสายไหม สายใหม่ใช่ไหม
คุณน้องดิมน้องติมโจเลสซิ่งคุณ
ติม ดิกมอโต้
ดิกมอโต้ผมพูดให้หมดเลย
ปฏิมาบอก
กัก
FC โปรตอน97ครับผม
<laughs> FC โปรตอนด้วยวะ แม่งสุดยอดเลย
อ่ะมาดูขั้นตอนการสตาร์ทในรุ่นนี้ครับ Special Car Club ครับการแข่งขันภายใต้รูปแบบของ Wet Race ครับ เรียบร้อยแล้วครับไฟดับแล้วครับการสตาร์ทในรุ่นของ Special Car Club ครับแล้วเปิดเกมมาได้สวยครับประพลจันยาศักดิ์ขึ้นมาเป็นอันดับที่1กิติรัตน์พลมหิตครับพยายามเกาะขึ้นมาให้ได้กันแต่ยังไม่ถึงครับมานพติธรรมวราพรเปิดขวามาแล้วเข้าไปลึกพอสมควรจะเอาที่1ให้ได้เช่นกัน
โอ้โหเรียกว่าน้ำฟุ้งมาเลยฮะน้ำกระจายมาเลยฮะโอ้โหเฮ้ยทำไมอ๋อกาก้าเปิดลายนอกเหรอ
ช้อนนอกหนีน้ำครับปรากฏว่าพลจันยาศักดิ์ขึ้นมาเป็นอันดับที่1กิติรัตน์คนมหิตขึ้นมาเป็นอันดับที่2 ครับ
อ๋อช้อนนอกอ๋อ โอ้โหคุณโน้ตไว้ครับคุณโน้ตไว้ไม่ธรรมดาเลยครับโอ้โหแรงฮะแรงครับหมายเลข130นี่ครับโอ้โหผู้บริหารจากไว้ครับ
ครับ
เรียกว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ นี่ฮะสิงเอลนะฮะโอ้โห
โหแล้วเร็วด้วยนะฮะดูดีๆนะครับดูพี่โน้ตขับครับเร็วนะฮะ
เฮ้ย พี่โน้ตครับพี่โน้ตจี้เจ้าเบนซ์ขนาดนั้นเลยเหรอครับ นี่ครับพี่ต่ายครับพี่ต่ายอยู่อันดับ3อนะครับ
ครับ
นี่ก็ไล่เรียงมาเอ้าเฮ้ยเจ้าดัตอสุจิโร่ขึ้นมาได้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับดัตสติกเกอร์ขึ้นมาเหมือนกัน
ดัตเที่ยวนี้รู้สึกจะมาในทีมของ Nexter
Nexter นั่นเองครับนี่ฮะอ้าวดัตครับดัตไปฮะดัตบอกเดี๋ยวผมรีดเก่งผมรีดน้ำอะเก่งเพราะว่าเหมือนรีดสติกเกอร์
ครับ ประพลจันยาศักดิ์ครับ S2 มาตรงนี้ยังนำมาเป็นอันดับที่1ครับตามมาด้วยกิติลักษณ์คนมหิตครับหรือพี่โน้ตไว้ครับตามมาด้วยตายบางมดครับมานพจิตธรรมวราพร
โอ้โห เอาครับผ่านแยกอโศกกันมาครับน้ำบานแยกอโศกมาแล้วครับตอนนี้มาสู่สุขุมวิทแล้วครับโอ้โหใครหมุนครับ
เอ้
โอ้โห โอ้โหเป็นไงเล่า
ย พี่ตายสาดน้ำใส่เลยครับด้านหลังนี่หน้าสั่นเลยฮะ
โอ้โห โอ้โหพี่ฮะพี่เหยียบน้ำบานมาอย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้แล้วดูจังหวะ
นี่ฮะเนี่ยนี่โอ้โห137ครับโอ้ยโอ้ยหมุน ยังเอาอยู่โอ้โห137ไทยนะธนพลกมลศรี
137ใช่น้ำพงกมลศรี
โอ้โหเอาอยู่เอ้าไอ้เจ้าดัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยดัดเรียกกล้องครับ
เอาแล้วดัตอาซูติโร่ครับ
<laughs> สุขุมวิทอีกแล้วครับ พอเข้าทางสุขุมวิทนะฮะทุกคนจะต้องเบานะฮะ
ตรงนั้นมันเป็นน้ำขัง
มัน แล้วมันเป็นลายที่ต้องออกมาเนาะ
แล้วพอลงปั๊บยางมัน lost grip ปั๊บมันก็พุ่งออกเลยครับ
นั่นแหละครับใช้ความระมัดระวังนะครับผู้จัดการทีมทุกทีมนะฮะดูแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับตรงไหนนะฮะ
ครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งโชคดีที่ตรงนั้นเป็นแอ่งน้ำนะเพราะถ้าตรงนั้นไม่ใช่แอ่งน้ำดัตอาซูติโร่ถึงกำแพงเลยครับ
ครับ อ๋อท่านลงหญ้าไปแล้วใช่ไหม ใช่ครับมีน้ำดักอีกทีนึงครับ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องนักแข่งครับทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
เราจะลดรอบนะฮะอันนี้จาก6เหลือ5นะครับ
ครับ
อันดับยังไม่เปลี่ยนแปลงครับอันดับ1ยังเป็นของประพลจันยาศักดิ์จากเซเว่นสตรีทนะครับ
อันดับที่2ยังคงเป็นของกิตติลักษณ์คนมหิตครับจากผลิตภัณฑ์ไวส์ครับและอันดับที่3นี่เป็นของตายบางมดมานพจิตธรรมวราพร
ย่องมาแล้วครับเอาแล้วครับแจ๊ดเขียวครับแจ๊ดเขียวเขาขึ้นมาแล้วครับแจ๊ดเขียวครับโอ้โหอรุณปั้นโตฮะโอ้โห
ครับ
อรุณปันโตเขาไปปันโต
ปันโตปันโต
มาแล้วครับมาครับเข้าสู่นี่ฮะแยกอโศกอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวดูจังหวะกล้องจะไปดักรอที่แยกพระราม1ครับจังหวะ water splash จะเป็นยังไงใครจะลงสวยใครจะมีมันอะไรหรือเปล่า
โอ้โห นี่แหละครับถ้ามาแรงก็หลุดเนาะมันแรงมากฮะต้องค่อยๆไปครับ
จริงๆมันไม่ควรลงครับต้องหนีฮะแต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องทำใจครับ
มี ครับ
แล้วขาขึ้นก็ค่อยตัวใครตัวมัน
ก็เข้าให้มันเบาๆเลยครับ <laughs> เข้าให้มันเบาๆเลยแล้วเนี่ยออกมาฮะเดี๋ยวพอจะเข้าสู่ทางตรงเนี่ยฮะ ถ้าเป็นลายปกติทุกคนก็จะชิดซ้ายอ้าวนี่หมุนไป1คันครับ106ครับ
106นี่หมุนรถของวินัยสินสถานอันดับที่19
วินัย วินัยสินสถานนี่ก็ ไทยเอนจินช็อปไทยเอนจินช็อป
อ๋อ
TBR ทีม
สนามนี้อรุณปั่นโตขับดีมากนะครับ 2 race เนี่ยเกาะตลอดนะฮะ
ครับ ใช่บางคนเก่งฝนไง
เกาะ
อ้าวขึ้นมาอีกคันนึงครับหมายเลขอะไรเนี่ย90
90สุภวัฒน์เชื้อไพรเวทครับ
โอ้เจ้าใหม่ฮะโอ้โหเจ้าใหม่เอาเขาด้วยฮะใหม่ฮะเก่งเซอร์วิสส่งเข้าประกวดครับนี่ฮะเจ้าใหม่ฮะ โอ้ขึ้นมาไล่เลียกับเขาด้วยเหรอโอ้โห
ตอนนี้นี่พี่ตายโดนรังแกครับโดนรังแกโดย1 2นี่กลุ่มด้านหลังครับครับ
นั่นแหละครับมาแล้วครับ R X I 8ฮะ I 8 ตองนี่วาฮะแล้วก็รีครับไปครับโอ้โหดัตซูจิโร่กลับมาแข่งได้ครับจาก Nexter ครับแข่งได้ครับและ RX 8ครับ RX 8โดยตองนี่วาครับ ดีฮะต้องเบาแล้วเห็นไหมฮะเบาแล้วฮะเห็นไหมฮะเบาหมดนะครับ เบาหมดครับตรงนี้ครับต้องย่องมาครับดัตซูจิโร่พาเพื่อนๆเข้ามาครับนี่ครับ R8 ครับหมายเลข186ครับ หมายเลข186ครับ
ครับ
โอ้โหภาสกรแย้มเกตหอมหรือต่องนี่หว่านี่เองนะครับขับให้กับ A ทีมนะครับ
ดัตอสุจิโร่หลังจากเมื่อสักครู่นี้ลงไปที่หมายปลามาครับตรงนี้กลับขึ้นมาได้แล้วก็ น่าจะอยู่ประมาณอันดับกลางๆเลยครับ
ครับ มาดูพี่ต่ายครับพี่ต่ายหนีฮะพี่ต่ายหนีครับเลยแยกอโศกมาได้แล้วครับพี่ต่ายหลุดออกมานะฮะตอนนี้พี่ต่ายจะเข้าสู่สุขุมวิทนะฮะโอ้โหภาพสวยจริงๆฮะ
โอ้ตรงนี้ไม่มีใครยอมใครคือปกติตรงนี้ถ้าลงมาแล้วขึ้นมาแล้วผิดจังหวะมันจะหลุด
มันจะนะมันจะฉลับมันจะแบบลื่นๆออกไปเนาะ
มันจะล้น
นะครับตอนนี้ครับนี่ฮะหมายเลข146ครับตามมานะครับนี่เป็นอันดับ4นะครับและส่วน
ครับ
สุภวัฒน์เชื้อพายเวทหรือเจ้าใหม่นะครับเป็นอันดับ5 overall นะครับนี่ฮะมาแล้วครับใหม่บอกงานนี้ผมขอพี่
ครับ
ผมต้องเกิดให้ได้ครับหมายเลข90ครับเจ้าใหม่ครับออกจากเก่งเซอร์วิสนะครับโอ้โหเก่งเซอร์วิสครับของเชียร์เก่งเซอร์วิสมาเป็นครอบครัวเลยนะ
วันนี้ต้องบอกว่าเรามีราชาทางฝนนะครับเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งคนและทำเวลาต่อรอบได้ดีเลยเดียวก็คือประพลจันยาศักดิ์จากเซเว่นสตรีทครับ
ใช่ เหรอเจ้าเบนซ์เหรอ
best lap 1 นาที 38
โอ้เบนซ์ขับดีนะครับ
เร็วที่สุดตอนนี้ครับ
เบนซ์ชอบอ่างไงฮะ
อ๋อ
เบนซ์ติดอ่างฮะ
โอ้โหแล้วดูตรงนี้ครับ
โอ้โหพี่ตาย
หนีน้ำแบบค่อมกลางแล้ว
โอ้โหดูเจ้าใหม่ออกโอบนอกเลยครับเจ้าใหม่ไม่กลัวฝนเลยเหรอครับ ใหม่ไม่กลัวน้ำเลยเหรอโอ้โหเฮ้ยตามกันเว้ยเฮ้ยเอาพี่ตายเอา
เอา พี่ตายเกือบโดนหางครับเมื่อสักครู่นี้นี่ใหม่อยู่นอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหม่
เฮ้ยยังไง ใจเย็นไว้ใหม่เฮ้ย
โอ้โหใหม่มันเอาเว้ยใจมันได้เว้ย นี่ครับไมเคิลสปิเกอร์แมนครับเมื่อกี้เห็นแวบๆเอามาดูตรงนี้ครับ พี่ตายหนีก่อนแล้วพี่ตายบอกโอ้ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
โอ้พี่ตายบอกไล่อย่างนี้ไม่เอาวันหนีดีกว่าครับ แล้วดูจังหวะการออกโยนออกนอกเมื่อสักครู่นี้โยนน่ากลัวนะ
ครับ
แต่ว่าลายเขาเป๊ะมากจริงครับ
ใช่ใช่ครับเอานะผ่านแยกอโศกครับผ่านแยกอโศกครับโอ้น้ำยังไม่ลดครับเพื่อนๆครับแยกอโศกยังน้ำไม่ลดนะครับ
ต่อมาแยกหน้าครับต่อด้วยแยกพระรามหนึ่งที่มีน้ำท่วมขังอยู่จะเป็นอย่างไรครับตรงนี้สลับมานพ
โอ้โห
ผ่านไป โอ
โอ้โห พระรามหนึ่งน้ำบานครับพระรามหนึ่งน้ำบานนะฮะพระรามหนึ่งน้ำบานนะครับพี่น้องครับรถเล็กนะครับผ่านนะฮะรถเล็ก
้ย
โอ้ โหพี่เขาขับกันมันเหลือเกินฮะ
เอ้
โอ้โหไม่กลัวเลยฮะนี่ครับเข้าสู่นี่ครับทางตรงครับทางตรงแล้วครับสุขุมวิทแล้วครับสุขุมวิท
ย ทางตรงนี้
เอาวะเอามา
ยังไง
ใหม่เอาอีกทีใหม่ใหม่เอาพี่ตายนี้ใหม่เอา
พี่
ใหม่ใหม่เอาเว้ยใหม่เอาเว้ยใหม่ไอ้โอ้โหใหม่ขึ้นเว้ยโอ้โห
โอ้เรียบร้อย เฮ้ย มาแรงแล้วมาดีด้วยนะครับสำหรับใหม่นี่สุภวัฒน์เชื้อพลายเวทขึ้นมาเป็นอันดับที่3ครับ
ไม่ ใหม่บอกว่ามีอะไรจะเสียแล้วเพ่ผม ต้องเอาให้ได้แล้วสนามนี้นะครับโอ้โหสุดยอดครับแซงไปนะฮะใจคอคุณทำด้วยอะไรครับในใหม่ฮะ
พี่บ๊อบครับรอบสุดท้ายแล้วครับ
เฮ้ยทันพันเล่นรอบสุดท้ายแล้วเหรอ
รอบสุดท้ายแล้วครับไร
ไหนผู้นำอ่ะผู้นำอยู่ไหนอ่ะ
ผู้นำประพลจันยาศักดิ์
ขอดูผู้นำหน่อยเอาตอนนี้แซงไมเคิลสปิเกอร์แมนแล้วนี่อันดับหนึ่งอันดับสองยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับอันดับหนึ่งเป็นของเจ้าเบนซ์นะประพลจันยาศักดิ์ในคลาส
ปุ้น
A
ครับ
เซเว่นสตรีทส่งเข้าประกวดนะครับ
โอ้แล้วทำเวลาดีด้วยนะ1 นาที 38
ใครคนใครตามมา
อันดับที่2เป็นของกิติรัตน์โคตรไม่หิตครับจากผลิตภัณฑ์ไวท์ครับ
คุณโน้ตไว้ครับโอ้โหขับฝนก็ขับเก่งนะ
ครับ เก่งครับ
แกก็ขับเก่งนะผลิตภัณฑ์จากไว้เนี่ย
พอ พี่โน้ตปีที่แล้วขับกระบะ
ใช
แล้วปีนี้พอมาขับรถขับหน้าแล้วเจอสภาพทางแบบนี้ด้วยโอ้โหไปริ้วเล้ยครับ
่ ครับ โอ เอาแล้วครับตอนนี้ครับเบนซ์ครับเข้าสู่แยกอโศกครับซึ่งจะเบนซ์อย่าไปเพชรบุรีแล้วลูก อย่าไปเพชรบุรีตัดใหม่นะฮะแถวนั้นนี่รู้สึกชอบเลยฮะ เอาแล้วครับมาแล้วครับคุณโน้ตไว้ครับตามมาเป็นอันดับ2ครับดูครับ
ลงน้ำนิด
ลงครับลงพระรามหนึ่งโอ้โหเบานิดนึงเบานิดนึงน้ำน้อยแล้วไงน้ำน้อยแล้วเพราะฝนเริ่มบางลงแล้วนะฮะแล้วก็พี่น้องนักแข่งทุกคนนะฮะ
แอ่งน้ำเริ่มน้อยละตอนนี้น้ำน้อยละ ครับผม
รีดน้ำให้มันเลยฮะ
ครับผม
รีดน้ำกันอย่างมันเลยโอ้โหดีฮะในกลุ่มนี้ครับโอ้โหโปตอนหลบหน่อยโปตอนเฮ้ยโปตอนหลบไปหลบไปเฮ้ยโปตอนหลบเฮ้ยที่หนึ่งก็จะเข้าเส้นเฮ้ยหลบหน่อย
เฮ้ย ใครไม่เกี่ยวถอยไปหลบก่อนประพลมาครับตรงนี้แล้วครับแล้วก็เรียบร้อยรับธงตามหมากรุกไปครับสำหรับประพลจันยาศักดิ์จากเซเว่นสตรีทครับ
โอ้โห เรียบร้อย ที่ โอ้โหอ้าวนี่พี่ตายมาแล้วพี่ตายพี่ตาย อ้าวพี่ตายอ้าวโห อ๋อเจ้าใหม่ได้ที่ สุภวัฒน์ได้ที่ 3
สุวัสดิ์ได้ที่ 3นะครับ
สุดยอด
เรียบร้อยสุดยอดจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าประพลจันยาศักดิ์พอเจอทางฝนเนี่ยขับได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับโฮอันดับที่1ได้ตั้งแต่สุดตั้งแต่เริ่มนะครับแล้วลากยาวๆมาเลยครับ5รอบสนามตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับโฉมหน้าของแชมป์นะครับในรุ่นของ Special Car Club ครับทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับตรงนี้จาก Seven Street ครับรถหมายเลข54ประพลจันยาศักดิ์ครับ นี่นะฮะตอนนี้ นะครับโฉมหน้าของแชมป์ในรุ่นนี้ครับ อย่างที่บอกนะเกมการแข่งขันตรงนี้นะครับมันๆและสนุกสนานนะครับในเรื่องของ Special Car Club ยังมีการแข่งขันอีกหลากหลายรุ่นนะครับตรงนี้มาสรุป 5 อันดับ overall กันนิดนึงครับอันดับ 1 ประพลจันยาศักดิ์อันดับที่ 2 ไปกิติรัตน์โคตรมหิตอันดับที่ 3 สุวัฒน์เชื้อพลายเวทอันดับที่ 4 เป็นของมานพจิตธรรมวราพรและอันดับที่ 5 เป็นของอรุณปั่นโตครับ นี่เป็น 5 อันดับแรกนะครับในรุ่นของ Special Car Club ครับ ในรุ่นนี้ครับต้องบอกว่าเป็นความมันและความสนุกสนานในรูปแบบของ Wet Race เลยทีเดียวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมไฮไลท์แล้วไปชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันกันต่อครับ